สวัสดีจ้าแฟนเจ๊ดำทุกคนนะจ๊ะ เจอกันที่เคยเป็นประจำทุกวันนะกับการวิเคราะห์ฟุตบอลแบบเจ๊ๆใน OKJdum นั่นเองนะจ๊ะเอาวันนี้ฟุตบอลไอร์แลนด์พรีเมียร์ลีกของพวกเขา
Okay.
ตีหนึ่งสี่สิบห้าทีนะพวกแกนะอันดับ สิบ ยู ซี ดับลินดวลกับรองจ่าฝูงเดอรี่ซิตี้นะจ๊ะดับลินเสมอหนึ่งแพ้สี่ไม่ชนะใครเลยจากห้านัดหลังสุด ส่วนเดอรี่ชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองฟอร์มต่างกันเล็กน้อย
Okay.
แต่ว่า head to head เจ๊ดำไปค้นมาเนี่ยเจ็ดนัดหลังสุดที่เจอกันเนี่ยเดอรี่ซิตี้ชนะ ยู ซี ดับลินมาติดต่อกันเจ็ดนัดเข้าไปแล้วนะเหนือกว่าตรงนี้นะเอ้าตัวผู้เล่นหน่อย ยู ซี ดับลินในบ้านวันนี้แจ็คคีนี่อดัมเฟรดอนและกองหน้าอย่างเคียรันเบฮานส่วนทีมเยือนเดอรี่ซิตี้นะเชนแม็กอเลนี่อดัมโอเรลี่และตัวรุกเป็นเบนโดเคอร์ตี้คู่นี้เดอรี่บุกไปบังคับชนะห่างสองประตูพวกแกจะโอเค ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ห่างสามประตูเมื่อไหร่ถึงจะโอเค
Okay.
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฟินเฟอร์นะจ๊ะหนึ่งประตูไม่พอนะซึ่งจะนำดูแล้วเดอรี่ซิตี้ดูดีกว่า ยู ซี ดับลินชัดเจนวันนี้น่าจะย้ำแค้นเป็นนัดที่แปดติดต่อกันในการเจอกับ ยู ซี ดับลินได้ไม่ยากสองประตูสามประตูสี่ประตูมีโอกาสเกิดขึ้นสูงเลยเพราะนั้นทีมเยือนนะจ๊ะเดอรี่ซิตี้
Okay.
โอเค เอาฝากไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะติดตามมาได้ทุกช่องทางของเราเลยแฟนเพจเจ๊ดำภาษาไทย YouTube OKJdum Subscribe สั่นกระดิ่งให้ด้วยฝาก TikTok และ Instagram ไป follow กันได้ที่ Jdumofficial นั่นเองนะอย่าให้รอดนะมีความสุขสนุกกับฟุตบอลในทุกวัน OKJdum ก็มาทุกวันพรุ่งนี้มาใหม่ไปเว้ย